สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TORA Channel แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile
เด็กๆไปน้อง มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ไอ้ลิงจ๋อ เอ็งอย่ามาทำซ่า ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ แหม่มันจังหอมฉุย นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ